พามาดูรถ EV
ลองดิ
เนี่ยสวยมากสวยมาก อันนี้ชื่อรุ่นอะไรนะบอ
เซลฟิต รถตกเบ็ด
มัน ทรงมันให้เหมือนคล้ายๆเวสป้านะ นี่ถ้าเป็นเวสป้านะเป็นแสนเลยนะ
เฮ้ยแต่มันขับเร็วอยู่นะเหมือนรีวิวใช้ได้เลย70-80เลยอะ
เออ
ตอนแรกก็เล็งอยู่นะ
นี่ก็เป็นแบบเป็นพลาสติก แต่ทรงได้เลยนะ ถ่ายรูปเนี่ยโอ้โห
ดูสี่ล้อดูสี่ล้อ
ได้เลย อันนี้วิ่ง
ขาวเลยยืด
มอเตอร์ 1,500 เร็ว 75 นี่นะน้ำหนัก 85เนี่ย
มันเลือกไม่ได้ถ้าอยากจะเพิ่มระยะทางอะ
เริ่มต้นที่
เปลี่ยน
โมเดล S แบตเตอรี่เริ่มต้นเท่านี้ ก็ได้อยู่นะ
ราคามันดูรู้สึกนะ
เออ
ไม่แย่
ถ้าตัวท็อปก็วิ่งไกลสุดก็ประมาณ
200 กิโล
200 กิโล
ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าตัว200 กิโลนี่เท่าไหร่
79,000 79,000
ตีว่า80,000นะ80,000
จบเลยอะ
นะรุ่นนี้นะ80,000นะเดี๋ยวลองไปนั่งให้ดูเลย ลองนั่งให้ดูหน่อย
มันลั่นเลย
เออมันเป็นพลาสติก แต่มันเท่เลยนะ feel มันเท่เลย
คือแบบไปตลาดอะ
เท่ดี
คือไปตลาดเลยอะ
เมื่อกี้ไปลองตัวไหนมา ลองตัวนี้มาเออ อันสีส้ม แจ๋วเลยว่ะ มีสีให้เลือก สีดำมีสีแดงด้วยมีหลายสี
มันมีสีให้เลือกเยอะกว่านี้
โหมี
ถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยว
13 สี
ไอตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้แบบ swap แบบถอดแบบขึ้นคอนโด
อ๋ออันนี้แบบ
ถ้าอันนี้มันถูกหน่อย
swap ได้
อันเนี้ยข้างในเลยแล้วใน
อ่า
U-box มันจะเก็บของได้เว้ย
อ่า
ผมเลยแบบเล็งตัวนี้ไว้
อันนี้ก็
เผื่อใส่กระเป๋า
ระยะทางสูงสุดได้เริ่มตั้งแต่ 60ถ้า350เท่าไหร่เนี่ย
เย็ดแม่เวลา
ก็
120,000
แสน 130,000ไปตีกลมๆ130,000ชาร์จก็ประมาณ
วัน
แปด
ครึ่งวัน
เออครึ่งวัน
ครึ่งวัน
แต่ก็ได้นะ
ตอนกลับบ้านมาแล้วก็ชาร์จเลย
เออก็ถ้าเราชาร์จทุกวันก็โอเคอ่ะ
โอ้ มันก็แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองมั้ง
น่าเนี่ยดูรถ เนี่ยปั๊มโอ้โหดู ปั๊มตู้ปลา ซ้ายขวา ปั๊มตู้ปลาซ้ายขวา ไฟหน้า LED
นี่เปิดไม่ได้
ที่เรือนใหม่
อันนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่าพี่เวอร์ชันใหม่จอไฟเลยอะจอไฟสีเลยอะ
คันสีเทาสวยนะคันสีเทาอ่ะ
สวย อันนี้ V1 ไม่มีใครถูก
สวยสวย เดี๋ยวลองจอ อันนี้จอนะ นี่กอริลล่าตัวนี้ตัวท็อปเลยปะ
อืม
ตัวท็อปเลย
สเปคนี้สเปคครับ
อันนี้มีเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง
แต่อันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะรุ่นใหม่ว้าวกว่านี้อีกมี regen ด้วย
หนึ่งสองสาม ไปเลี้ยว
ถอยหลัง
ไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรปุ่มนี้คือปุ่มอะไร
อันนี้ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็น cruise control
ปาร์มี cruise control ด้วย
เออ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว มีไฟ Emergency Light ด้วย เออเท่เลย
สวยนะ169เลยค่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยวไหนเปิดเบาะให้หน่อยบอก เปิดเบาะเปิดเบาะ
อันนี้มันตัวท็อป แบตมันเลยแบบ ปกติผมจะเอา
อันนี้ยกได้ไหม
ยกได้
นี่คือแบบไปชาร์จ
ตัววัดเออ
ข้างบนได้
แต่ผมอะจะเอาแบบ built-in ตรงนี้ได้เก็บของ
built-in
เออแบตมันจะมีเร็วตรงนี้ลูกแล้ว อันนี้ลูกเสริม ไกลกว่าเดิม
มีข้างล่างลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่งมีสองลูก
ไกลกว่าเดิม
ไหนดูอะแดปเตอร์ดูอะแดปเตอร์นะ
เหมือนกูเป็นเซลล์ขาย
อันนี้แถมไหมเนี่ย
แถม
อันนี้ก็คือแถมด้วย
เออ
เออแถม top box ด้วยนะ เออดีว่ะ
ผมเลยแบบ แจกแม่ง คัตเตอร์ตัวเดียว ตัดเลย
เออ มาดูดีนะ ก็คือแต่เวลาไปชาร์จตู้อะต้องเอา ตู้อะ
เสียบนี่
เสียบ เสียบที่รถแล้วก็
แล้วนี่
ดึงไฟจาก แปลงไฟจากตู้เข้าแบตอีกทีหนึ่ง
ใช่
มันจะยุ่งยากหน่อย
มันก็ยุ่งยากมันติดตรงนี้แหละ
แต่ก็ยังชาร์จได้นะ เออดีนะ
เดี๋ยวผม หารือกับท่านแม่
เนี่ย เออแจ๋วดี